สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง dinosaur นะครับก็วันนี้นะ ผมจะมาสอนวิธีดาวน์โหลดไฟล์ของช่องกันนะครับ ก็ผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้2ที่นะที่แรกก็คือใต้ คอมใต้อันนี้นะใต้คลิปนะอีกอันหนึ่งก็เป็นใต้คอมเมนต์นะครับ ก็ลองดูนะครับผมจะบอกในคลิปนะว่าผมทิ้งไว้ที่ไหนนะ อันแรกก็กดเข้าลิงก์นะที่ผมทิ้งเอาไว้นะครับ ทีนี้ผมขอเปิดเป็นเบราว์เซอร์แล้วกันนะ เป็นโคมนะอันนี้ผมเลือกเป็นโคมนะ โอเค จากแรกนะก็นี่เลยกด การตรวจสอบโดยมนุษย์นะครับ นี่มันจะมีเด้งนี้ให้กดปิดไปเลยนะ ย้ำให้กดปิดนะครับ แล้วให้กดมาหน้านี้นะครับกดปิดนี่นะแล้วกดมาหน้านี้นะครับ พอกดปิดแล้วก็กดฉันไม่ใช่โปรแกรมนะครับ จากนั้นก็กดดำเนินคลิกที่นี่เพื่อดำเนินการต่อนะครับ ผมจะไปเร็วนะครับใครที่ แล้วก็กดปิดหน้านี้นะใครที่ไม่ทันก็ ให้หยุดคลิปแล้วก็ดูนะ ก็จากนั้นจะมีหลอดให้ขึ้นนะหลอด เลื่อนขึ้นอย่างนี้นะให้มันเต็มอย่างนี้นะครับพอเต็มอย่างนี้ก็เลื่อนขึ้นนะแล้วก็ดู ตรงนี้นะดูลิงก์ที่สร้างนะครับ กดไปดูลิงก์ที่สร้างนะครับจากนั้นก็เหมือนเดิมครับกดปิดไปเลยครับ กดปิดตรงนี้นะให้มาหน้านี้นะครับกดปิดนะครับ โอเคครับ ถึงอันนี้ก็รอนะครับ รอนับถอยหลังจากนั้นก็กดรับลิงก์นะครับ พอที่อย่างนี้ก็เหมือนเดิมนะครับกดปิดนะครับกดปิดนะ ย้ำให้กดปิดนะครับ แล้วกดรับลิงก์กดรับลิงก์อีกทีนะครับ นี่ก็กดปิดนะครับ แล้วก็กดรับลิงก์ครับ ทีนี้เราก็จะไปถึงหน้าดาวน์โหลดนะครับก็ดาวน์โหลดได้เลยครับ นี่นะครับก็ดาวน์โหลดแล้วนะครับ ก็มีเพียงแค่นี้นะผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ